สวัสดีครับผม พ้อกันมื้อเช้าเด้อพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง คือโคกคือเก่า เอาพี่น้อง ลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับมื้อนี้ ไปพี่น้อง เห็ดดอกแรก พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงนะครับพี่น้อง สองดอก เห็นบ่พี่น้อง ขาโกน พ้อแล้วนะครับพี่น้อง ดอกเดียว พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้วนะครับ เป็นเห็ดระโงกจูมครับพี่น้อง โอ้ย เขาเจ้าเพิ่นปาดขาแล้วนะครับ ปาดขาเอาไปแล้วนะครับ ซุมหนึ่งนะครับ นี่ใหญ่ขึ้นมาทีหลังนะครับ พ้ออีกแล้วนะครับพี่น้อง จุ่มน้อย จุ่มเดียวนะครับ ดอกหนึ่งนะครับพี่น้อง นกยูงดง นี่บ่พี่น้อง เป็นดอกเดียว นี่ครับ โอ้ มันเฒ่าอยู่นี่พี่น้อง เฮ้ย เบิดแล้วนะครับ ละโงกนะครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับ พ้อแล้วนะครับพี่น้อง หมุนก่อนพี่น้อง ดอกบานแล้วนะครับ ต้องเอามันดอกขา ดอกนี้จังตูม มีไข่นำพี่น้อง เราจะจิ้มให้เบิ่ง ไข่ ไข่เดียวโคโล บ่มีลูกน้องนี่บ่ บ่มีนะครับ พอแล้วนะครับพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง ขาใหญ่ดีแท้เด้อ พอแล้วพี่น้อง แดงสดงามเลยพี่น้องเอ้ย ผึ้งแดงนะครับ เนาะ ว่าแต่สิเอาให้เบิ่งนะครับ ว่าดอกงามส่ำใดครับ พี่น้อง แดงครึ่งนะพี่น้อง แดงสดงามเลย หาเบิ่งอีกดูพี่น้อง มีบ่ ไข่ละโงกขาวนะพี่น้อง เห็นบ่ครับ ไข่เดียวเขาเลาะ กำลังเป็นน้อยๆ อยู่เลยพี่น้อง ปกไว้นี่แหละนะครับ แต่มีคนอื่นมาเห็น โอ้ แล้วพี่น้อง ผึ้งแดง ดอกบ่ใหญ่นะครับ ละโงกขาวพี่น้อง โอ้ย คือจ่อยคือหน่อยแท้เนาะ ละโงกนะครับ เห็นไหมพี่น้อง อาจจะเป็นละโงกเหลืองนะครับ เนียนๆ หรือขาว โอ้ ขาวนะครับ เอาแล้วนะครับ เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง แดงขาลาย แดงนี่แหละครับพี่น้อง แซ่บ แกงนี่ขานี่แซ่บกว่าดอกเลยนะครับ เอาพี่น้อง เดินทางมาฮอดรถแล้วนะครับ มาสรุปผลงานของมื้อนี้ยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง นี่ของบ่าวแท็คนะครับ ผู้หมานครับ VIP โอ้ บ่แม่น MVP นี่นะ ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง สองคนครับมื้อนี้นะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่นะครับ ว่าสิไปเก็บทางใดหรือว่าสิหมานบ่หมาน ลุ้นไปตามนำกันครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ
แดงจึ่งๆ เป็นกันแดง